ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับวันนี้ก็ พระธรรม โยชูวาบทที่สิบเอ็ดนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือเมื่อเชื่อฟังทำตามพระสัญญาก็เป็นจริงนะครับ ในบทนี้จะมีข้อคิดอะไรแล้วเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นทุกๆวันในทุกๆทางเอเมนนะครับ เราอ่านไปเรื่อยๆนะวันละบทไม่นานก็จบเล่มนะทุกถ้อยคำที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราในพระคริสตธรรมคัมภีร์ มีข้อคิดมีบทเรียน มีแนวทางในการ ดำเนินชีวิตเสมอนะครับ เราจะ มาอ่านด้วยกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้า เป็นเรื่องของพันธมิตรของคานาอันฝ่ายเหนือที่พ่ายแพ้ต่อโยชูวานะครับ ต่อมาเมื่อยาบินกษัตริย์แห่งอาโซ ได้ยินข่าวนี้จึงใช้คนไปหาโยบับกษัตริย์แห่งมาโดนและไปหากษัตริย์แห่งชิมโรนกษัตริย์แห่ง อักษะ และบรรดากษัตริย์ซึ่งอยู่ในแดนเทือกเขาตอนเหนือและซึ่งอยู่ในที่ราบทางใต้ของคินเนเรต และในที่ลุ่มและในที่สูงโดทางทิศตะวันตก และไปหาคนคานาอันทางทิศ ตะวันออกและทิศตะวันตก คนอาโมไรต์คนฮิตไทคนเปเรสีและคนเยบุสในแดนเทือกเขาและคนฮิไวต์ที่อยู่เชิงเขาเฮอร์โมนในแผ่นดินมิสปา พวกเขาก็ยกออกมา กับกองทัพทั้งหมดของเขาเป็นคนมากมาย มีจำนวนดังทรายที่ชายทะเลมีม้าและรถรบมากมายด้วย กษัตริย์เหล่านี้ได้ผนึกกำลังกันและมาตั้งค่ายอยู่ด้วยกันที่ลำน้ำเมโรมเพื่อจะสู้รบกับอิสราเอล และพระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าอย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันนี้เราจะมอบพวกเขาทั้งหมดไว้ต่ออิสราเอลให้ถูกประหาร เอ็นน่องม้าของเขา ให้เจ้าตัดเสียและรถรบของเขาเจ้าจงเผาไฟเสีย โยชูวาจึงยกพลเข้าโจมตีพวกเขาทันทีที่ลุ่มน้ำเมโรม และพระยาเวห์ทรงมอบพวกเขาไว้ในมืออิสราเอลผู้ประหารเขาและไล่ตามเขาไปจนถึงมหานครไซดอนและถึง มิสเร โฟ นะมาอิม และถึงหุบเขามิสปาด้านตะวันออกได้ประหารพวกเขาจนไม่เหลือสักคนเดียว โยชูวาได้ทำต่อเขาตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งไว้คือได้ตัดเอ็นน่องม้าและเผารถรบเสียแล้วโยชูวาก็กลับมายึดเมืองฮาโซ และประหารกษัตริย์ของเมืองเสียด้วยดาบเพราะว่า แต่ก่อนนี้ฮาโซเป็นหัวหน้าแห่งดินแดน เหล่านั้นทั้งหมด พวกเขาได้ประหารชาวเมืองนั้นเสียทุกคนด้วยคมดาบ และทำลายเสียสิ้นสิ่งที่หายใจได้ไม่มีเหลือเลย และท่านก็เผาเมืองฮาโซเสียด้วยไฟ โยชูวายึดบรรดาเมืองของกษัตริย์เหล่านั้นพร้อมกับกษัตริย์ทั้งหมดและประหารเสียด้วยคมดาบ ทำลายพวกเขาสิ้นดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ได้บัญชาไว้ แต่เมืองที่อยู่ บนกองซากเมืองอิสราเอลไม่ได้เผาเว้นแต่เมืองฮาโซเมืองเดียวที่โยชูวาเผาเสีย ของริบทั้งหมดที่ได้จากเมืองเหล่านี้รวมทั้ง ฝูงสัตว์เลี้ยงพงพันธุ์อิสราเอลได้ยึดเป็นสมบัติของตนแต่เขาได้ประหารมนุษย์ทุกคนที่ ทุกคนเสียด้วยคมดาบจนทำลายเสียสิ้นทุกสิ่งที่หายใจได้ เขาไม่ให้เหลืออยู่เลย พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์อย่างไรโมเสสก็บัญชาโยชูวาอย่างนั้นและโยชูวาก็ทำตาม ท่านไม่ได้เว้นที่จะ ทำทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็น ถึงโยชูวาได้ทำตามสิ่งที่โมเสสได้รับจากพระเจ้าบอกกับเขาทุกอย่างเขาก็ทำตาม และสิ่งที่เราเห็นก็คือพระเจ้าทรง นำ โยชูวาและมีชัยชนะเหนือกษัตริย์ทั้งหลายที่ต่อสู้กับเขานะครับ นะผู้ที่ รวมตัวกันลุกขึ้นมาต่อสู้กับโยชูวาโยชูวาก็เอาชนะได้ทุกที่ทุกแห่งพระองค์ทรงประทานสติปัญญาวิธีการยุทธศาสตร์ให้กับโยชูวาในการต่อสู้ในการเอาชนะพี่น้องครับ เมื่อเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคำของพระองค์ พระสัญญาของพระองค์ก็จะเป็นจริง เอเมนไหมครับ ดังนั้นพระสัญญาของพระองค์ที่เปิดเผยให้กับเราในพระคริสตธรรมคัมภีร์ทุกข้อทุกตอน ทุกคำสัญญา เราจะยึดถือเราจะยึดมั่นไว้ นะครับเวลาเราอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์เราจะ ตั้งคำถามว่ามีพระสัญญาของพระเจ้าปรากฏอยู่ ในหนังสือของพระเจ้าหรือเปล่า นะครับเราจะ ค้นดูว่ามีไหมในพระธรรมแต่ละบทที่เรา อ่านและเมื่อมีเราก็จะยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ ในพระธรรมของพระองค์บอกให้กับเราได้เห็นว่าพระองค์ทรงตรัสกับโยชูวา นะในบทที่ผ่านมาเนี่ยว่า พระองค์อยู่ด้วยกับโมเสสอย่างไรพระองค์จะอยู่ด้วยกับโยชูวาอย่างนั้นโยชูวาก็ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์นั้นแล้วก็ทำตามทุกคำสั่งที่พระเจ้าทรงตรัสกับเขา เขาไม่เว้นแม้แต่คำสั่งเดียว เขาเชื่อฟังแล้วก็ทำตามทุกคำสั่งเมื่อเขาเชื่อฟังแล้วก็ทำตามทุกคำสั่งพระเจ้าก็ให้พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงทุกที่ทุกแห่งที่เขาไปต่อสู้เขายึดได้หมดพี่น้องครับในเวลานี้ พระเจ้าทรงสัญญากับเรา พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราพระองค์อยู่ด้วยกับโยชูวาอยู่ด้วยกับโมเสสอยู่ด้วยกับ ผู้รับใช้ของพระองค์ในพระคริสตธรรมคัมภีร์อย่างไรพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราในเวลานี้อย่างนั้นด้วย เมื่อเราอ่านพระคำของพระองค์แล้วก็เชื่อฟังทำตามพระองค์ก็จะอยู่ด้วยกับเราพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์พระจะอยู่ด้วยกับเราเมื่อเราออกไปนำคนมารู้จักกับ พระเยซูคริสต์พระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเมื่อเราทำธุรกิจการงานเพื่อที่จะมีส่วนในพันธกิจของพระองค์มีส่วนในการขยายแผ่นดินของพระองค์ นะโยชูวาเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าอย่างครบถ้วน หัวข้อเรื่องการเชื่อฟังพี่น้องครับถูกย้ำบ่อยๆโยชูวาเป็นผู้หนึ่งที่ ยึดมั่นในคำสัญญาของพระองค์เมื่อเขาเข้าไปในแผ่นดินคานาอันสำรวจใน เวลานั้นเมื่อสี่สิบปีก่อนที่เขาจะเข้ามายึดของเข้ามา ในพระธรรมตอนนี้ หนึ่ง ในสิบสองคนก็คือโยชูวาที่ยึดมั่น ว่าพระเจ้าจะอยู่ด้วยและพระเจ้าจะนำให้มีชัยชนะ เขามีความเชื่อและเขามั่นใจว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยและพระองค์ทรงนำ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เรา ยึด เป็นตัวอย่างที่เราจะเอามาแบบอย่างในการยึดพระสัญญาของพระองค์ การที่เราบอกว่าเรายึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์เราเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ไม่ใช่เพียงแค่ถ้อยคำคำพูดของเราแต่มันคือการลงมือทำการกระทำเรายึดพระสัญญาของพระองค์ ก็ จะได้เห็นก็ต่อเมื่อเรา ลงไปทำงานของพระองค์นั่นแหละ ถ้าเราเชื่อว่าพระองค์อยู่ได้กับเราในการประกาศในการเป็นพยานก็คือการลงไปประกาศเป็นพยานนั่นแหละคือการยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์แต่ถ้าเกิดว่าโอ้ฉันยื่นยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์พระองค์สัญญาที่จะอยู่ด้วยทุกที่ทุกแห่งลงไปประกาศจะมีชัยชนะเหนือซาตานวิญญาณชั่วเหนือ อบายมุขยาเสพติดการพนันที่ครอบงำผู้คนอยู่ให้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นมาอยู่ในการครอบครองของพระองค์พระองค์ตรัสว่าพระองค์จะอยู่ด้วยเมื่อเราทำสิ่งนั้นแต่เราไม่ลงไปเราไม่ประกาศเราไม่เป็นพยานเราอยู่เฉยๆพี่น้องครับคำที่เราบอกว่ายึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ก็ไม่ได้เป็นจริงในชีวิตของเราถูกไหมครับ นะขอพระเจ้านำเรานะครับ เราไม่สามารถที่จะควบคุมการกระทำของผู้อื่น นะที่ เอ่อ เขาไม่ ไม่มา ยึดในพระสัญญาของพระองค์ก็ไม่ได้เห็นความจริงในพระสัญญาของพระองค์ต่อเมื่อเราเป็นคนหนึ่งที่ลงไปทำแล้วก็สามแดงชีวิตแบบนั้นให้เขาเห็น แล้วเขาก็ จะเปิดใจว่าโอ้การยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์เนี่ยเกิดผลอย่างนี้ พี่น้องครับเมื่อเราอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์อย่างตอนนี้เราก็ได้เห็นว่า คำสัญญาที่พระองค์ทรงให้กับโยชูวานั้นเป็นเป็นจริงคือแบบนี้ก็คือมีชัยชนะ ขอพระเจ้านำเรานะครับเราจะมาอ่านกันต่อนะข้อที่ยี่ข้อที่สิบหกถึงยี่สิบสามนะครับสรุปแผ่นดินทั้งหมดที่โยชูวายึดมาได้นะครับข้อที่สิบหก โยชูวายึดแผ่นดินนั้นทั้งหมดคือแดนเทือกเขาเนเกบทั้งหมดแผ่นดินโกเชนทั้งหมดที่ลุ่มที่ราบและแดนเทือกเขาของอิสราเอลกับลุ่ม ของมัน ตั้งแต่ภูเขาฮาลักที่สูงขึ้นทางเฮเสอีไกลไปจนถึงบาอานกาดในหุบเขาเลบานอน เชิงภูเขาเฮอร์โมนท่านได้จับบรรดากษัตริย์ทั้งหมดของเมืองเหล่านั้นมาประหารชีวิตเสียโยชูวาทำศึกสงครามกับกษัตริย์เหล่านี้อยู่เป็นเวลานาน ไม่มีสักเมืองหนึ่งที่ทำสัญญาสันติภาพกับอิสราเอลนอกจากเมืองคนฮีไวต์ซึ่งเป็นชาวเมืองกิเบโอนพวกเขาต้องทำสงครามตีมาทั้งนั้น เพราะพระยาเวห์เองทรงให้พวกเขามีใจแข็งกระด้างเขาเข้าต่อสู้ทำสงครามกับอิสราเอลเพื่อจะทรงทำลายล้างพวกเขาเสียโดยไม่ได้รับพระกรุณาเพื่อจะทรงทำลายพวกเขาเสียดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้คราวนั้นโยชูวาได้ทำลายคนอานาคจากแดนเทือกเขา จากเฮโบรน จากเดบีจากอาอานาค และจากทั่วแดนเทือกเขายูดาห์และ จากทั่วแดนเทือกเขาอิสราเอล โยชูวาได้ทำลายคนเหล่านี้เสียพร้อมทั้งเมืองของพวกเขาด้วย ไม่มีคนอานาคหรืออยู่ในแผ่นดินของประชาชนอิสราเอลเว้นแต่ในกาซากาดและอัสโดดที่ยังมีเหลืออยู่บ้าง ดังนั้นแหละโยชูวาได้ยึดแผ่นดินทั้งหมดตามที่พระยาเวห์ได้ตรัสไว้กับโมเสสทุกประการและโยชูวามอบให้เป็นมรดกแก่อิสราเอลตามส่วนแบ่งของเผ่า แผ่นดินนั้นก็สงบจากสงคราม พี่น้องครับ นี่คือ ชัยชนะที่พระเจ้าทรง อยู่ด้วยแล้วก็พระองค์ทรงนำพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าเมื่อโยชูวาเข้าไป ยึดครองแผ่นดินแห่งพันธสัญญานั้นพระองค์จะอยู่ด้วยกับโยชูวาแล้วก็เป็นจริงตามนั้นเมืองทั้งหมดก็ ตกเป็นของ อิสราเอล พี่น้องครับในชีวิตของเราเราอาจจะไม่ได้จะ ต่อสู้โจมตี เหมือนกับโยชูวาที่โจมตีเมืองต่างๆแต่เรามีการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณเราต่อสู้กับ โลกที่เสื่อมทรามเราต่อสู้กับอบายมุขเราต่อสู้กับการล่อลวงการทดลองต่างๆสารพัดสิ่งที่เข้ามาโจมตีในชีวิตของเรา เมื่อเราต่อสู้ โดยพึ่งพระองค์ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์พระองค์อยู่ด้วยและเราจะมีชัยชนะอย่างแน่นอนนะครับ คนจำนวนไม่น้อยต้องการที่จะเอาชนะเหนืออบายมุขผมไม่อยากจะ อยู่ภายใต้อำนาจของการพนันอีกต่อไปไม่อยากจะอยู่ภายใต้การเป็นทาสของยาเสพติดอีกต่อไปอยากจะชนะอยากจะหลุดพ้นไม่อยากจะ ไป ติดกับ เหล้าบุหรี่อีกต่อไปพี่น้องครับ พระเจ้าทรง เป็นผู้ที่ จะช่วยพวกเขา เราเอง ซึ่งได้มีชัยชนะต่อการสงครามการต่อสู้ในสิ่งเหล่านี้แล้วพี่น้องครับพระองค์จะอยู่ด้วยเมื่อเราประกาศแล้วก็เป็นพยานว่าพระเยซูช่วยเราพระองค์ทรงนำเราให้มีชัยชนะและเราก็จะสามารถที่จะนำการยึดครองเนี่ยไปสู่คนรอบข้างคนอื่นๆคนที่ต้องการชัยชนะเหล่านั้น นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสแล้วก็บอกกับเราพี่น้องครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าคุณได้เชื่อฟังทำตามคำสั่งพระเจ้าอย่างไร เมื่อเราอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์พี่น้องครับพระคำของพระองค์มีคำสั่งมีพระสัญญาสารพัด เราได้เชื่อฟังแล้วก็ทำตามคำสั่งของพระองค์อย่างไรบ้าง พระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์จะเปิดเผยความเข้าใจ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ย ให้กับเราผ่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งจะเป็นผู้ช่วยให้เราได้เข้าใจในสิ่งต่างๆเราได้เชื่อฟังแล้วก็ยึดในพระสัญญาของพระองค์ หรือเปล่าคือได้พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะ เข้าใจสิ่งที่พระองค์ทรงสอนแค่ไหน และเมื่อพระองค์ทรง ตรัสว่า เราจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ช่วยเราสามารถที่จะพูด ถ้อยคำที่ อธิบายหรือ โต้ตอบ นะครับ คนที่ต่อต้านคนที่ข่มเหงคนที่ คนที่ ขัดแย้งข่าวประเสริฐของพระองค์เนี่ย พระองค์ทรงตรัสว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราเราได้เชื่อฟังแล้วก็ยึดมั่นว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะ ช่วยเราจริงๆหรือเปล่า เมื่อเราออกไปทำงานรับใช้พระเจ้าแล้วก็ทำพันธกิจพระองค์ตรัสว่าพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราแล้วก็นำเรา เรายึดมั่นใน คำสั่งของพระองค์และพระสัญญาของพระองค์แค่ไหน ที่พระองค์ตรัสว่า จงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เราได้ แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนที่เราจะไปแสวงหาสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นหรือเปล่าพี่น้องครับ สารพัดสิ่งที่พระองค์ทรงให้คำสั่งแล้วก็พระสัญญาของพระองค์ให้กับเราคำถามก็คือสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราได้ เชื่อฟังทำตามอย่างไรบ้าง พระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์เราเชื่อฟังทำตามอย่างไรบ้าง มีเยอะนะครับ ผมเองก็ตั้งใจที่จะอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ทุกวันวันละบทเพื่อที่จะค้นหาว่ามีคำสั่งในเรื่องอะไรมีข้อคิดในเรื่องอะไรมีพระสัญญาของพระเจ้าในเรื่องอะไรเพื่อที่จะเชื่อฟังแล้วก็ตามตาม ผมไม่สามารถที่จะใช้กำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาของความเป็นมนุษย์ที่จะเชื่อฟังทำตามพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้ทุกข้อทุกตอนแต่ผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้ สามารถเชื่อฟังแล้วก็ทำตามได้ สามารถที่จะ ยึดในพระสัญญาของพระองค์ได้ ประการที่สองนะครับคำถามประการที่สองก็คือพระสัญญาเป็นจริงในชีวิตคุณอย่างไรบ้าง พี่น้องครับผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องได้เชื่อฟังแล้วก็ทำตามมาในระดับที่แตกต่างกัน บางคนก็ในระดับหนึ่งระดับสองหลากหลายนะแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีการเชื่อฟังและตามตาม แต่ผมแล้วผมเชื่อว่า พี่น้องจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเมื่อเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามมันมี สิ่งที่เกิดขึ้นมีผลอย่างแน่นอนนะพระสัญญาของพระองค์เป็นจริง อย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับ ลอง สำรวจแล้วก็เช็คตัวว่ามีพระสัญญาเป็นจริงในชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง เมื่อเราแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์พระองค์จะพระองค์ประทานปัจจัยในการดำรงชีพให้กับเราเนี่ยเราไม่ขัดสนสิ่งใดๆเนี่ยเป็นจริงอย่างไรพระองค์เลี้ยงดูอย่างไรพระองค์ทรงนำเราอย่างไรเมื่อเรารับใช้พระองค์ประกาศเรื่องราวของพระองค์พระองค์ทรงสัญญาว่า พระองค์จะอยู่ด้วยเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนั้นพระองค์อยู่ด้วยกับเราอย่างไร นะครับสิ่งเหล่านี้ เราจะต้องค้นแล้วก็รายงานแล้วก็แจ้งมา ผมเองก็ขอบพระคุณพระเจ้าทุกก้าวเดินที่รับใช้พระเจ้าและพระองค์ทรงนำพระองค์ทรงจัดเตรียมพระองค์ดูแลผมไม่มีอะไรที่จะขัดสนเลยไม่มีสิ่งดีที่ต้องใช้ในชีวิตในขัดสนพระองค์ทรง support พระองค์สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นพันธกิจ หนึ่งใดที่ทำพระองค์ทรงสนับสนุนพระองค์ทรงให้นะค่าน้ำมันค่าเดินทางค่ากิน ปัจจัยที่ต้องใช้ในพันธกิจต่างๆไม่ขาดเลยขอบพระคุณพระเจ้าผมเชื่อว่าเมื่อพระองค์ทรงใช้พระองค์ทรง จัดเตรียม พระองค์จะไม่ให้เราทำงานรับใช้พระเจ้าโดยลำพังคนเดียวอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ เหมือนพันธกิจต่างๆอย่างพันธกิจเรือนจำที่ทำเนี่ยพระเจ้าก็นำอย่างต่อเนื่องผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องทำอย่างไรแต่เมื่อถึงเวลานั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็นำแล้วก็ให้มี วิธีการ นะณเวลานั้นเนี่ยขึ้นมา โดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ แล้วก็บางอย่างพระเจ้าก็ควบคุมพระเจ้าก็นำ แล้วเมื่อวานเข้าไปก็ เจ้าหน้าที่ ผู้คุมก็มาถามว่าอาจารย์จะทำโครงการนี้ทำอย่างไรเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยสิผมก็เล่ารายละเอียดให้เขาฟังว่าต่อไปเนี่ยนะคนที่ผมสอนพวกเขาเขาก็จะ เอ่อ เป็นผู้ที่สามารถสอนคนอื่นได้ผมก็จะแต่งตั้งแล้วก็ฝึกพวกเขาให้พวกเขาไปสอนไปสร้างคนอื่นต่อๆไปก็จะเป็นแบบนี้และทีนี้งานที่ที่สอนที่สร้าง ไม่ใช่โดย โดยโดยวิธีการของมนุษย์นะพระเยซูบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์จะช่วยแล้วก็นำเรานะเรือนจำอย่างนี้จะกลายเป็นเรือนจำที่ดีที่สุดของประเทศเรือนจำที่สร้างคนดีคืนสู่สังคมจริงๆผมก็เล่าผมก็พูดไปนะครับ แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า อาจารย์เอาเลยครับผมยกให้เลยนะครับเรือนจำกลางสงขลาขอให้อยู่ในการดูแลของอาจารย์เลยอาจารย์จัดการเต็มที่เลย นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงนำไม่ใช่ สติปัญญาหรือ เรี่ยวแรงกำลังของความเป็นมนุษย์แต่เมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าพี่น้องอธิษฐานต่อพระเจ้าพระองค์ทรงนำพาเมื่อลงไปแล้วก็ทำก็ได้เห็นถึงพระสัญญาเนี่ยเป็นจริงพระองค์อยู่ด้วยพระองค์ให้ถ้อยคำพระองค์ให้คำพูด นะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกเป็นคนพูดน้อยพูดไม่เก่ง แต่พระเจ้าก็ให้ถ้อยคำในเวลาที่เหมาะสม พี่น้องครับจะบอกคนรอบข้างให้มายึดในพระสัญญาของพระองค์ได้อย่างไร เราจะบอกคนรอบข้างคนอื่นที่รู้สึก ไม่มั่นใจไม่แน่ใจรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัวว่าเอ๊ะพระเจ้าจะนำจริงไหมพระเจ้าจะปล่อยให้โดดเดี่ยวลำพังหรือเปล่าพระเจ้าจะปล่อยให้ ทำคนเดียวโดยไม่มีใครอยู่ด้วยหรือเปล่า พี่น้องครับ จะมีแบบนี้แต่เราจะบอกให้เขายึดในพระสัญญาของพระองค์ด้วยถ้อยคำคำพูดของเราโดยที่เราไม่ได้เห็นโดยที่เราไม่ได้ให้เขาเห็น พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ถ้าเรา เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระสัญญาของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเราเมื่อเราพูดออกไปเห็นไหมเนี่ยผมทำแบบนี้พระเจ้าก็อยู่ด้วยพระเจ้าก็ให้พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงและพระองค์ก็จะช่วยคุณให้พระสัญญาของพระองค์เนี่ยเป็นจริงในชีวิตของคุณได้เหมือนกัน ทำแบบนี้เชื่อฟังแบบนี้แค่นั้นเองพี่น้องครับฉะนั้นการเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคำของพระองค์เนี่ย เราจะเห็นพระสัญญาของพระองค์เป็นจริงเสมอ พี่น้องขอพระเจ้านำเรานะมีคนอีกมากมายนะที่เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะชนะเหนือการพนันยาเสพติดชนะเหนืออบายมุขชนะเหนือความกลัว ชนะเหนืออาการซึมเศร้าโรคภัยไข้เจ็บหรือการมีสุขภาพย่ำแย่เขาไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะรักษาเขาพระเจ้าจะให้กำลังได้หรือพระเจ้าจะช่วยให้เขาหลุดพ้นได้พี่น้องครับชีวิตที่สำแดงพระสัญญาเป็นจริงท่ามกลางพวกเราจะเป็นเหตุทำให้เขาได้เห็นแล้วก็เมื่อเราบอกกับพวกเขาว่าพระเยซูช่วยเขาได้เขาก็จะเปิดใจเขาก็จะหันมาแล้วก็ให้พระองค์เข้ามา นี่คือสิ่งที่เราจะทำด้วยกันให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือ สิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่เราเห็นถึง ชีวิตของโยชูวาที่เป็นแบบอย่างผู้ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์เมื่อเขาเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระสัญญาของพระองค์ก็เป็นจริงในชีวิตการ ต่อสู้การทำสงครามเขาชนะทุกที่ทุกแห่งทุกเมือง พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำเราที่เราจะ ยึดเอาแบบอย่างชีวิตของโยชูวา มา ทำเป็นจริงในชีวิตของเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยและก็นำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราไม่สามารถที่จะ ทำตามได้ด้วยกำลังของความเป็นมนุษย์เราขอพึ่งพระองค์ที่จะนำเราให้สามารถเชื่อฟังแล้วก็ทำตามได้ในทุกข้อทุกตอนพระองค์เจ้าค่ะ ขอพึ่งพระองค์ขอพระองค์นำเราด้วย ที่ฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบพระคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป